ครับ
สวัสดีครับกับนาย ออน ทัวร์ครับผม
สวัสดีครับ
กับไอ้ไม่ครับผมมื้อนี้เฮามายัง ออมน้องวัวครับมื้อนี้
ของแซ่บ
นี่
หากินยาก
นี่ครับได้ได้ซ้ำนี้ครับ
หากินบ่ได้เพิ่งออกบ่นี่
บ่รู้กัน บ่รู้กันกับ
โอ้ น่องน่องสดมันแดงสิแซ่บ
ผู้ใดนี่
หนุ่มโจ้
สวัสดีครับ
โจโลกจำ
แค่ทาน
กาทาน
ไฟสิติดบ่มื้อนี้จะว่าหนาวปาน
นี่ครับ นาย ออน ทัวร์ได้
เอา
น้องวัวมาก็เลยว่า
ไม้ขีดทานเดี๋ยวหาไม้ขีดทานครับ
สิมาสู่ น้องๆกินครับมื้อนี้
คนนอกโคตรกินบ่เป็น
นี่ น้องวัวครับมื้อนี้ไข่กระสามันครับบักใหญ่โอโตดเลย ผมว่ามันน้อง ก็น้องเมียล่ะนี่โอ้น้องวัวล่ะนี่น้องวัวน้องควายกับน้องวัวล่ะนี่
โอ้เนาะแดงแดงยังสิสด
อืมสดครับ
โอ้แซ่บไปเลย
อืมเห็นบ่
หนุ่มโจ้บ่เคยกินจักเทื่อว่าซั่น
ดีแล้วเดี๋ยวมีคู่กัน <laughs>
ดีแล้วมันยังคู่เขียวแต่ว่าได้สดแต่น้ำก็เอาเด้
แม่น
ไอ้แต่พ่อแต่แม่นี่เพิ่นก็อยากเนาะเพิ่นสิกินเพิ่นสิจ่งไว้ให้ลูกประมาณจักสามสี่คำหรือห้าคำสุดท้าย
อืม อืมแม่น
แค่นั้น
อ่า
อ่าน้ำก็ไว้ถ้าจ้ำกิน
เออ
ถ้าเป็นน่องควายนี่สิเหลืออยู่ดอกคำสองคำแค่นั้นเขาแบ่งกันไปซดกิน
แม่น เออ
เพราะว่ามันเป็นอาหารอีสานที่แซ่บหลาย
บ่โต๊ะ
บางคนก็สิรังเกียจรังเกียจว่าเป็นรกของวัวของควายนี่
อืม อืม
บ่กิน ก็ดีสำหรับคนรังเกียจ
แม่นเพราะว่าสิบ่มีคู่อันนี้เนาะ
<laughs> เพราะว่า บ่มีคู่ปรับ รกของวัวของควายนี่มันสิแซ่บควายนี่สิแซ่บกว่างัว
<laughs> แม่นเพราะว่าควายนี่มันใหญ่น้องน้องควายนี่
ควายมันใหญ่น่องใหญ่หอมไข่สาก็ใหญ่
น้องใหญ่อา อา
ไข่สาคือมันจะเดี๋ยวเดี๋ยวต้มออกมาเดี๋ยวจะบอกว่าไข่สาคือหยัง
เออไข่สาคือหยังรากกล้วยคือหยัง
อ่ะ รากกล้วยคือหยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่
เออเออเดี๋ยวสิบอกกันครับ
นี่รากกล้วยอยู่นี่ครับบอกจั่งซี้ก็บ่รู้เดี๋ยว
เออ บ่รู้เดี๋ยวให้นึ่งก่อน
เห็นหน้าตามันเป็นจั่งซี้
อา
อ่ะเดี๋ยวนึ่งออกมาก่อนบัดทีนี้เราก็สิมาออมบ่นายอ่อนทั่ว
อา แม่นออมเดี๋ยวอ้ายสิออม
ออม เราก็สิออมกิน
อืม
เราก็จ้ำน้ำนี่ล่ะ
เอ้ย
น่องไก่แฮ่งมักเดี๋ยวเราก็ต้องรอมันออกมาก่อน
อืม อืม อา
มันสิแซ่บเติบอยู่ดอก
อันนี้นายทัวร์บ่ได้ร่ำบ่ได้รวยดอกครับเพราะว่า จักเท่าใดปีครับเพิ่งจะได้กิน
อ่า
ก็เลยซื้อมาซะสองร้อย
อ่าเขาหาซื้อยากพร้อมครับ
นี่ ถูกต้อง
หาซื้อบ่ได้
บ่แพงปานนั้นบ่
อา
บ่มันเขาบ่มีไผอยากให้
บ่มีไผให้หรอก
มันบ่แพงดอก
อันนี้คมคอครับนี่
ผมขอ
<laughs> คมคอครับนี่
ขอแบ่งเขาเอิ้นว่าขอแบ่ง
เพราะ บ่เราก็สิเราเฮ็ดเป็นอันนี้ไปว่าสิไปต้อนพี่น้องเขา
อ่า
อืม สงสัยเพิ่นก็เลยว่าเออลูกค้าประจำเพิ่นก็เลยว่าเออเอาซะอืมบ่เคยกินเพิ่นก็ว่าจั่งซี้เนาะนะ
เฮ็ดน่าสงสารผมเลยขอซื้อพร้อม
<laughs>
อยากเห็นไหม แซ่บอีหลีครับผม
เออก็เลยซื้อสองร้อยนายทัวร์ได้ซื้อมาสองร้อยครับนี่
อ่ะ ผู้ใดเขาเอิ้นว่าครับผู้ใดบ่เคยกินนี่ก็
ให้ไม้ซาดไว้ซะ ไปหาไปหาซื้อกินครับให้ไม้ซาดไว้
เว้าบ่ได้
อ่า
มันแซ่บ รับรองหมู่เจ้าสิงึด
อืม
อาหารแบบว่าอันน่ารังเกียจนี่ทันทีเลย
อืม อ่า
อ่า เพราะว่ามันออกจากช่องคลอดเนาะ หลายหลายคนก็รู้อยู่ดี
อ่า อ่า
อา
แล้วมันจะได้กินง่ายบ่นี่ไฟบ่ทันดังอยู่
เดี๋ยวดังไฟก่อนดังไฟ
โอ้เดี๋ยวข่อยคนดัง
ใช่ปะ
เอา
ไม่หีบทานไปใช่เนาะ
ข่อย ผมเป็นหยังข่อยดังข้าวเดียวไอ้
นี่ โจ้โลกจำครับ มื้อนี้
บ่จำก็ต้องจำนะ
มันก็จำก็ต้องจำ แต่ไหนคือผมแดงแต่ว่ามื้อนี้ไหม
ผมต้องเปลี่ยนแบบใหม่นะ
อืมโอ้วานเพียขึ้นหัวสนอก <laughs> นี่โจ้โจ้เอาเอาท่านนี่เคาะใส่เลยโจ้มันจังไม่ได้ดัง
ว่ามันบ่มีทานเนื่อน ก็หดน้ำใส่แล้วมันบ่มีทานเด้อ มันบ่มีไอ้มีแต่ข่อยเอาซ้ำปืนไฟว่าซั่น
นี่ดิ
เจ้าไปดังข้าวเดียว
ครับถ้ารอเบิ่งเลยครับตอนต้ม
อ้าว
มาครับบัดนี้สิต้ม
อิหยัง อืม
ต้มน่องวัวครับพี่น้องเอ้ย
หน้าตามันน่ะ
ใส่ตะไคร้ลงไปครับ
<laughs> แบบนั้นเลยว่ะ
ได้ได้แซ่บๆเดี๋ยวมาให้น้องนุ่งกินน้ำครับ อย่าด่ามาเด้อผัดว่าเมียกินหยังเมียบ่กินครับเมียผมน่ะ
กินสู้ตาย
บ่เมียบ่กินนั่น น้องวัวครับ
ผมเนี่ยเดี๋ยวก็กิน
บ่
ก็ดีแท้
มันบ่อยากแนวแซ่บ ดูหมู่นี่นี่ครับบักคาถาครับ นี่ไงครับ นี่น้องลงไปบุ๊ส
อืม
นี่ น้องวัวครับนี่ นี่ครับน้องวัวพี่น้อง โอ้ทำนี่กินเบิดบ้านเบิดเมี่ยงครับ สดแต่น้ำมันนี่ นี่ แต่เราส้มตอน อ้อมครับ มาครับมานี่
นี่เขาเบิ่งไตเขาเบิ่งไต
จากซอยแล้ว ใส่สีนี่
บ่แม่นไต
<laughs>
ไตหำ
บักคาถาบ่ไหม
ฮะ
รายงานไปน้อง มึงมึงมึงเสนอหน้าไป
คือมีหน่อยใช่ปะ
โอ้
เลือดหน่อย
<laughs> มันเดินน้อยไอ้ยังว่าเออ
มันมันมันหุบลงอหย่างมันหุบลงเลย
อันนี้นะฮะ อันนี้เขาเรียกว่าไข่สา ตัวนี้ก็เป็นไข่สากัน มันจะแตกออกมา
คาสาอืม บ่ได้บ่น้องเออต้มน้ำไปดิไปเอามาซอยไปดิ
อ๋อไอ้ไม่กินดูคือหูจัก หูจักแต่ผมกินอย่างเดียว
ห่วยไปกรุงเทพซื้อมาซื้อละหาโลเนาะ
โอ้ อีหลีแหล้วแวะซื้อพันหนึ่งได้ซ้ำนี่แหละแน่หน่อย
ไข่แตกครับมึงนะ
อืมคาสา
ต้อยเป็นพอดีค่ำเฮา
เพื่อพอดีคำบ่
แอนนั่นแล้ว
แม่น อืม
คำใหญ่กว่าได้ปะ น้อยกว่าหันแน่
โอ้ไปยังไปยังไปยัง
บ่เป็นหยังดอกมันเบิดไว้
น้อยหน่อยน้อยหน่อยวันนี้เครื่องนึง
พอดี
อืมเอาเลยเดี๋ยว
อืมเยี่ยม
น้องสิไปไข่สาเนาะไข่สาบ่ เออไข่สามันก็ไข่สาอยู่น่ะมันร้อน
ฮ้อน
นี่ครับ อืม
แต่ว่า
ใครถามวะ
กันนี่ดิ
อืม
บ่
มันสิบ่แตกบ่
บ่
เสียเสียใครนี่บ่ใครเสีย
สรับได้หมดติ
กูให้มึงกิน <laughs>
อ๋อ เห็นมึงเจ้ากินเนาะ
ค่อยๆปะเนาะ
เอา
บ่มาแตกหรอกมาแตกหรอก
ใช่ไหม
อืม
โอ้
มันเป็นแบบนี้พี่น้องงัว
แซ่บโอ้ยดีออมกันไหนไหนออมสู้กินแซ่บๆเลย
จิ้มมา
แซ่บอยู่แล้ว
อืม
นกนก นกนก มาล้างหอมอายนะ ลูกเกอร์มาแล้วครับ
มาตัวปลูกกันเนาะ
คือผู้หี
อืมล้างหอมใส่หมดนะหอม
ว่าไปหัวไม่เสียคือต้นนี้
อืมหมดต้นน้อย
นักต่ออยู่ทั้งหลายรีสอร์ท
โด
แปดพัน
เออวางวางวางนี่ฝาวางฝาวาง
โอ้ยนี่นี่วางไหมวางเลยวางเลย เปลืองเงิน
จะพัมเพื่อ
เสื้อกูดิ
อารมณ์เสียบ่
เอาลงสิ
อุตส่าห์ย่างตั้งใจไปรับหลายๆคนก็สิเป็นคือกันครับอารมณ์นี้ <laughs>
อืม แม่น เป็นไงโจ
อืม ครั้งครั้งแรกในชีวิต
เงี้ยงนี่
อุ้ม
ที่จะมาลองกิน
แซ่บเลยมึงจะเบิ่งหน่อยไอ้นายมันอยู่ออมอยู่
สุดยอดเลยนี่
ตุ้มนี่กินได้เบิดบ่ตรงที่
กินได้เบิด
ได้เบิดหัวจะไปถิ่มเด้
ห้วยห้วยห้วย
ถิ่มมีกันเด้เราจะบอกให้เด้อ
ของดีเด้อไอ้ไหมถือไปกูเดียวไปเอาน้ำมาไหม
มึงเอาไปล้างอยู่น้ำดีกว่า
เออ
สมองเพียง
แม่น
กูก็ได้เนาะ
<laughs>
อ่ามึงเอ้ย
ไปโรงเรียนเอาไปแน่หนังสือเอาแตสมุดไปเอาปอบ
เออ เออ
โอ้ย โอ้บาดกูระเบิด
นี่ครับโจโลกจำ มื้อนี้ผมมาอยู่รีสอร์ทครับ
โอ้โหอยู่หรอก
ได้แนวแซ่บว่ามาสู่น้องนุ่งกินกันนะเป็นจั่งใดนะ
วัดคือเป็นตรงที่หรอกคนนี้
อย่ามาด่ามาเด้อเพราะว่าลูกเมียไม่ได้กิน เมียผมบ่กินครับอืม
สามารถลดครับ อยู่ที่แบบไม่
คันได้จิ้มจั่งซี้ก็แซ่บเดะครับผม
อืม มันก็แซ่บเบิดล่ะครับ
อันนี้น้ำยัง
นิสัยเนาะมึงเนาะเดี๋ยวกูกินมัน
ตามยาดีดูว่าน้ำมัน
เอาหยังวะ
เฮ้ยลองชิมเบิ่ง
เอาอะไรวะ
ว่า
เพื่อ
ว่าอยู่น้ำมัน
โอ้ยใครยังเขาเอิ้นนี่
ที่ว่าคนเฮ็ดผมเรื่องใหม่
ไข่แซ่บ อื้อ เซาๆๆๆมันสิเบิด
บ่ บ่ต้องออมหรอก
ห้วยห้วยห้วยอย่าซิมดู
เบิดเดะ
เอาไปออม เบิด
มา มาไหม เอาแล้วบ่
เอา ก็เอาแล้ว
你这个这笑的这个这เท่อะ
อะไรของมึง
เท่เท่
โอ้
เออ โอ้ย กันเริ่มบอกบ่รู้เรื่องแล้ว
เท่เท่เท่มึงบอกมึงมึงบอกไงกันนะ
กูได้เที่ยเดียว
ว่าที่บอกบอกไม่นะ
เออ ขั้นตอนเพิ่นจังได้บัดนี้
มึงทายแล้วมันนาทีมันแล่นแล้วเนาะ
สามสิบเอ็ดวิแล้วครับ
นี่ครับเดี๋ยวออมน้องว่าครับเพราะว่าได้น้องว่ามา เพราะว่า
เพราะว่าหยัง
ไม่ไม่ถามดู
เอาบอกแค่ไหน
ชื่อว่าใช่ชื่อว่าเดี๋ยวอ๋อมัวใช่
แปลว่าไงแปลแปลแปล
เอายังอีกกันเด้
เอาเอาเอาว่าไหมดู
บอกให้มันแดดก่อนนำแดดก่อนนำ
ว่าไหมว่าไหม
นำแดดก่อนเออ
ขออีกรอบนึง
อันนี้น้องโจลืมโลกครับ โอ้โลกว่าจำครับ
โจโลกจำ
โอ้โจโลกจำ
ผมมาจังไหนมันก็บ่คล่องคือเก่าเว้ย
มึงจะไปตั้งให้เขาเขาโลกจำอ่ะมันดีแล้ว
ผมมาแสดงสดดีกว่า
เออคืออยู่เนาะ
เพราะมันเป็นการกระทำจริงไหม
เพื่อ
ต่อไปได้เจอใส่
เพื่อเพื่อ
เพื่อชีวิต
เพื่อชีวิตเออ นะเดี๋ยวก่อนหันมาเดี๋ยวขอให้แก
เพื่อเพื่อชีวิต
เดี๋ยวเมื่อนี้ลูกเกิดไปตากล้องให้นะครับ ช่วยไหมเหรอ งานเกิดลูกเกอร์เมื่อนี่เห็นป่ะลูก
มา
ครับผม
เดี๋ยว
เดี๋ยวซื้อพวงหรีดให้
มืออนบ่ต้องมาหากันแล้ว
เดี๋ยวซื้อพวงหรีด
เดี๋ยว
พวงหรีดแจก
มื่อนี้ ไอ้ให้กลม
บ่กินครับ
บู
มื้อนี้มื้อนี้พัก
ถ้ามือมึงกิน
มื้ออื่นนี่กิน
กูว่ากูว่าให้
กูบ่เลี้ยง
ว้าย
จบคำนี้
จบดิ
จบเลยสะโจ้ไปเอามากลมนึงสะ
โอ้ขาขาไล่ดีเนาะ
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้งมาเบิ้งหนาวบ่หนาวนี่มาเบิ้งขาครับนี่ผมโจ้ห้านี่
ขูดขูดใส่เพื่อนเนี่ยขูดใส่เพื่อนเนี่ย
โอ้
ว้า
ย
ขูดได้ขูดได้แหมเห็นได้จ๋าเลย
มันหนาวอีกว่ะ
เบิ่งกันหน้าร่องกันได้
โอ้อันนี้มาได้อันนี้มาได้
ฟันไม่เข้า ฟันบ่เข้า
เออ ขาแตกครับพี่น้องหนาวกันหนาวก็รอกันเนี่ยอืมหนาวมีมีแดดครับ
คันคันไม่ยิ่งขาแตกนี่เขาบอกเลย
บอก
โอ้
ดีนะแต่เขาขายออกเลย
บ่
โอ้ยแค่ไร
บ่มีแตกหรอกเขาทาครีม
เลย
เขาทาครีม
เขาเขาได้ที่ป่ะดู
ต้องว่า
เขาทาครีมมันเนี่ยเออมันจิ
มึงไงไปแต่อายคนเอาแม่ง
ของข่อยเดี๋ยวว่าเป็นบ่
นั่นน่ะเท้าแล้วทั้ง
โอ้เปลี่ยนคือกัน
ฮะ
นั่งกองไฟคักพวด
ทำเหี่ยวทำงานก็
โอเคเดือนละเดือนละ แต่อย่างก่อนครับนายอ่อน หอม
ใส่ใจ ได้แต่มอง
หอมแล้วจะปรุงป่ะ เดี๋ยวปรุงแล้วจะหอม
ถูกไหม เดี๋ยว เดี๋ยวให้โจก็ได้โจเกลือขวดละสองร้อยเท่านั้น มาเอายาวๆกันไปแล้วพี่น้อง
ใช่หรือเปล่าแมงเข็มเนี่ยพอพอพอ
เอาเลย ผงสดลงไปโจ พอโจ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 
มันเรื่องนัว
อืม
น้ำปลาปะ
โจโจโจ
น้ำปลา
เบาๆอ่ะเดี๋ยวเบาๆเดี๋ยวกูกินมาได้
ของแท้เลย
อ๋อเออ
บ่นั่นล้วนอิหยังนั่นทำไม
อันนี้ดีปะ
บ่บ่บ่ใส่พริก
แล้วโอ้ผมพริกใส่ เพื่อ
ก็ใส่จังเลย
ใส่พริกสดบ่ได้บ่
อืมนี่ครับใส่พริกไป เทมันโจ
อืม เอา
เขาครัวไว้
เดี๋ยวปรุงของ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเขาก่อนที่รัง
สดเดี๋ยวเดี๋ยว
บอบอ
ใส่ยังไง
พอ
ผักมา
ตักเลย
ผักซอยเลยใส่เบิด
อ้าวโควิดแล่นไหมเฮาแล่นไหม
เข้าดัง โควิดกะยานคนอยู่บ้านก็อยากเนื้อกอด่
นี โควิดบ่มีครับกาฬสินธุ์โควิดบ่มี
ใส่ไปเลยยกขึ้นไปเลย อันนี้ อันนี้นี่ครับผักอีเล็ก เอามาใกล้ ลุก
เข้าใกล้
ดูเอง
บ่
เดี๋ยวโอ้ย
ใส่ใส่เครื่องปาดเครื่อง
ใส่เครื่องปากเครื่องปากเครื่อง
ปาดเครื่องปาดเครื่อง เออใส่ลวด
เออช่วยกินได้เลย ให้กินไว้ แม่นนะเพิ่งกินไปตอนนี้
เออ <laughs> ไอ้ไม้ใส่เหมือนเลยบ่เดี๋ยวนี้
ผักอีตู้เลยผักอีตู้เลยไก่ ไก่ไว้ใส่ผักอีตู้ เออมาผักอีตู้ นี่ครับใส่หอมครับผักอีเล็ดเนาะลุกเอาไว้เพิ่นเบิ่ง
เต็ม เต็มหม้อครับ
ให้พี่น้องเบิ่ง
ยังเหลืออีกอยู่ หอมผักอีเลือดแน่นอนล่ะ
เอาไปใส่ แมนนี่แหละ
บ่ตรงเนาะ
แมน เออพูดเอาไว้เบิ่งว่ามันเห็ดหอมอะไร
มึงเฮ็ดหอมโอ้ ตัดออกพร้อม
มันบ่ตรงกันเด้
มันบ่ตรงเออ
โอ้โอ้โอ้
บ่งาม เกรดเกรดเอได้นี่กูเนี่ย
อ่าไป ปึ๊บเดี๋ยวครับรอผักสุกคน โจ๊ะ
อ้าวอยู่หั่นบ่แม่นคนจักคนบ่
สิบ่ได้สูตรกินคือจั่งเส้นก๋วยเตี๋ยวบ่
คือตะไคร้
ตะไคร้หอม
<laughs> ตะไคร้อันมีอยู่เด้คือบ่เอ้เอามาเฮ็ดหยัง
เรื่อง
ทางหอมเรา
เออบักหลายนึง
เออใส่เลยใส่เลยตะไคร้ใส่เลย
ตะไคร้ตัวนี้ <laughs>
มุนอุยปุยกู
นี่ครับใส่สิมาเบิ่งหอมลุก นี่ครับ
การเฮ็ด
หอมเขาต้องใส่เป็นคาวาผิดดิ นี่
แต่ว่าเนื้อเขาไปใส่แบบอะ
เนื้อบ่ต้องกิน
นั่น
เปียง
อื้อโอ้ตากูเนาะตา
โอ้เป็นขาหนาแล้ววะ
บอกคือหมาจ้ะ ข้าหน้าวะเดี๋ยวไหม
เบิ่ง
เป็นแต่ว่าควรห่านี่
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาน้ำผักหอมออกมา
กินก็ได้ปะ
เออ เป่ากันลุกลุก เป่ากันครับบัดนี้ถูกแล้วครับมามาเบิ่งใกล้ๆ
ไปไปกินจู
แล้วก็
เขาต้องเอาตักเลยเอาถ้วยตักตีบ่
อ่า บอแมนบอแมนเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งมันได้ใส่ข้าวขวายอยู่ครับ
บ่ โอ้คนดูด้วยเนี่ย
เออคนตูใส่เลยใส่ก่อน อ่ะไม่
ข้าวเดียว มันออกห้อนไหม โอ้มันออกร้อนผมร้อนเหรอ
นี่ครับใส่ไป ใส่ข้าวคั่ว
เอาขวดได้ที่หลังบ่ครับ
แมน อันนี้เป็นคนหรือเปล่านี่
คนอะไร
มนุษย์ครับ
ตลกสิ ตัวตลก
นี่ครับแล้วแล้วครับบัดนี้เขามานั่งกินได้ครับบัดนี้
อ๋อแล้วล่ะ
แล้วเลย
เอาซ้ำนี่
ซ้ำนี่ครับ
จำนี่ปะ
ใส่ข้าวคั่วซื่อนี่
เออ
เอา
เขาปรุงเลยเด้อ
เขาปรุงเลยดิ
โอ้ ครับ
ตากล้องมีปัญหา
<laughs> ตากล้องเธอยังเบื่อๆอยู่ครับตอนนี้
โอ้ฮ้อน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 
ไว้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 อย่าเทถิ่มเด้อเฮ็ดแล้วล่ะ
คนบอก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 นี่ซื้อไก่ตะเขาเมี่ยมเหรอตอนนี้
เป็นไง
กูต้องหามาไว้ เอาเอาเอาตักโต๊ะ
เอามาพี่เล่นมาตั้งนี่เล่นมันจะบ่ฮอด
เออตั้งเลย มา มึงอย่าบังก็ ไปมา มาพี่น้องมาเลย <coughs> กินแล้วครับบัดนี้
ไปกินก็ตัก
เอาแม่น้องวัวนี่แดกด้วย
อย่าว่าคำว่าแดกไหม
โอ้ย
อืม
อยู่ได้ไหม
<laughs>
ไม่ได้ใช่ ห้ามห้าม
นี่
อืมเสียบคักเลย
นิ้วสุดยอดเลย
ตักไปอีกเลย
มามานี่ตาเราโจ้
ปฏิตักตัวครับนี่
มันบอกแบบ แมวแมวป่ะ
ตักแล้วครับกำลังตัก
เจ้ามาจงแบบ ยังไงล่ะบ่
ตอนหน้าหมูกันเย่
ไม่มึงส่งหรอบ่
ไอ้ไม่ก็สุภาพแต่มือนี่ ไอ้ไม่ไอ้ไม่สุภาพอีหลีอะ
น้ำไม่ได้อาบสามมื้อนะ
บอกบอกพี่น้องไปมันเป็นอะไรคือบ่อาบ
สามมื้อ มันหนาว
เออ
อย่าไปเสี่ยงนะครับ
อย่าไปเสี่ยงคันไปละห้าบาทนะพี่น้อง
สองขึ้นสองขึ้นสองขึ้นสามลงนะ
ออกไปเออมามาเลย
เอาเข่าเขา
มามา
บอกกูจะไปนั่งงานมึงมานั่งนี่ มึงก็เห็นมึง
อ่ะ
ตอนเข่าเด้อ
นั่ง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 มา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 
ไกลไกล
เดี๋ยวอุปกรณ์เดี๋ยวอุปกรณ์
เบิ่งไอ้
มามาไป
ไกลไกลเบิ่งไอ้นะไกลเบิ่งไอ้นะ
อยากอุปกรณ์จ้าอุปกรณ์
เห็นปะ
สวย
เย็นไว้แต่ว่าหนาวเลย
บ่ แต่ก็ไม่เย็นเลยบ่
มันหนาวหนาว
นี่ครับ นี่อย่างนี้มันคือยาวแท้หัวหญ้าแน่นอนเลย
จังว่าได้สูได้สูตรเอาปานเส้นก๋วยเตี๋ยวพู้นแหล้ว
พักพัก
อืม
ผักหอมก็ได้
เฮ้ยเนาะอืม
แซ่บบ่
น้องว่าไหมครับแต่ว่าน้องเมียนจน
บ่อันถามอันพี่โจเพิ่นบ่เคยกินนะ
ว่าจะกินเย็นๆดิโอ้ยจะกินร้อนๆเย็นซ้ำ
ม่อนเดี๋ยว
อืมลวกปากกู
อืม มันคือออมเครื่องในนะ
อืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับกด subscribe
มันเป็นเครื่องในเลยเนาะ
มันเกิดเครื่องในนะ
อ๋อมันเครื่องในเลยอ่ะเครื่องใน
เพื่อน่องง่วง
ยังวะ
เอาง่ายๆคือลกลกของวัว
แกเจ็บเข่าปะเนี่ย ทุกคนได้กิน
มันบอกว่า
เจ๊ซิมบ่ครับผม
อืม
เป็นหยังจะกี่เดียดไหมล่ะ
มันกำลังสิว่า
<laughs>
เอียโจ้เก่งกินเป็นอยู่บ่
มากินมากินน้องไก่มานั่งนั่งนี่อีละ
แล้วแซ่บเลย
กินเป็นแต่
เพื่อแรกในชีวิต อยากลองไง
อืม
แต่ว่าหอมดีเด้
แม่ทำไมว่ามักคักไว้ครับ
มาครับเนี่ย
ไปกรุงเทพนั่นแต่ไม่ซื้อมาเทีละสองสามพัน จ้ะ
โอ้อาจารย์
กินน้ำเขาอยู่บ่ฮะ
มันเป็นพวกตับพวกม้าม
กินน้ำเขาอยู่บ่
ไปพวกกลับไปมา
ไปกินมากินมา
แซ่บผม แซ่บผมมา
กลับไปละ
อือหือ
รอบเศร้าแล้วครับนี่
เป็นได้เดี๋ยวนี้คือลงพุงคือจังคนเดียว
เออใส่ชุดนี้คือคนท้องคืออย่างนี้
ว่ามันแม่นเหรอไอ้จ้อ
หืมโอ้เขาจะกินนอกอีกวะนี่
หื
ดิกูได้กินน่อง
กินน่อง
กินนอก
กินน่องเมีย
กินนอก กินนอกคือข่อยขอดเราถ่ายกินนอกวะดิ
น้องคนติ
กี่มัน กี่มันเด้อมัน
มีแตลกกันแล้วเจ้าสิกินบ่
ได้อยู่รีสอร์ท
นอนเบิ่งกันน่ะมันเป็นจังได๋ก็เดี๋ยวนี้ฮะ
โลกเลย
อ๋ออะไรกุดกุดครับบ่
กิปูเอะกิปูเตียก
ม่วนพักมัน
เอ้ ย
นี่เดวิไลน์คือคนท้องกว่าเขาตัวกูน่ะ
กิปูเตียก
ละอ้วน
กิปูมึงมึงกิปูมันเตียก
เนาะ
โอ้โห
เนาะ ก็เป็นหมาใช่ปะ
เออ
โอ้ผัก <laughs> ผักเพิ่นก็ได้
อืม นี่คืออะไรเนี่ย
ปาดกล่องนี่โจคือรอแต่วะ
โอ้บ่ต้องห่วง
อืมมันยันหน่อย
ระดับ
แก้มไข่อ้อเนาะ
ไอ้โจ้
ก็ได้เสด็จเมียสี่คนอยู่เนาะ
บู
งานพวกเงินหรือเปล่าสาวสมเด็จ
อืม อยากกินข้าวแซ่บก็
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าเว้า อีอยู่นี่คือบ่เว้าจักเที่ยเว้าหาแต่อีอยู่อื่นแท้
เขาตีท่านนี้ได้วันนี่ เขาตีท่านนี้มันมันมันใส่อ้ายเลย เติมหมดเลย
ไอ้เต็มหมอมาดิไอ้
มีเกาะกำบังดีซื่อๆดอก
ไอ้บอกกำบังกูสองข้างหมดเลย
นี่ครับลากกล้วยครับนี่นี่ลากกล้วย
ยังคือลากกล้วย
กูรู้กันเขาห้องไว้กัน
อ๋อเป็นแบบนี้ดิไอ้
แซ่บบ่
โอ้ตูโตจะสว่างดาก
โอเค อืม
ไหนมีอีกวะ
ใครจ๋า
ตูโตสว่างดากละมือนี่
นี่บ่ลากกล้วย โอ้ยนี่บ่แม่นอีหยังเขาเอิ้นหยังนี่
เรียบร้อย ใช่ไหม งั้น
ฮ้อน
อะไรลากยาแล้วกัน
ตรงไหน
นี่ไข่สาครับ
โอ้อิ่ม
ไข่สาพี่น้องเอ้ย ไข่สา
มึงกันมาที่บอกฟัง
ทำไมสุภาพเรียบร้อยเนาะ
พี่น้อง เอาฟัง ให้พี่ว่าเดน้องรัก ก่อนครับมือเป็นงานเกิดลูกเกอร์
เอาใจลูกกินเลย
แล้วมื่อนี้ ทุกคนจัดสรรก่อน อืม
เอากีฬาอยู่ไสฮึ ยัน
ไม่ต้องบอกมึงบอกกูเนี่ย ทำเกิดน้องรักครับ ลูกเกอร์ เดี๋ยวจัดให้ลูกเกอร์ ตอนมื่อนี้เป็นเมียว
เนี่ย สองคน
นะ
สองคนนะ
สองคนเท่ากับไม่
<laughs> บ่เด็กเอ็นนะสองคน นี่มองไหนไหม
อืมกูหาอะไรอะ
ฮะ
เด็กเอ็ดมากัน
อิ่ม
<laughs>
มึงจะให้มันได้อยู่บ่
อะไรครับ
เด็กเอ็น
ได้
เย็น
เอ็มเอ็นจับให้อยู่แล้วล่ะ
อืม
จัดให้บ่ได้ครับ เมียบ่ให้จัด
ได้ไหนบ่ได้ครับเมียอยู่หน้าเมียอยู่ข้างหน้าครับ
คือ
ยังไม่พอเหรอ
ไม่มี
ให้มึงตายไหม
ไม่
กูว่าแล้ว
อะไร ครับ
<laughs> ไอ้สัตว์เนี่ย
ลูกเกิดน่ะ สภาพมันยังบ่ไหวอยู่เจ้าเฮ็ดจั่งซี้เจ้าสิฆ่าน้องทางอ้อมบ่
หัวใจไว้ตายเนาะมีแต่เห็นนะ
อา
เงินใจได้แต่ มันต้องใช้ทีม
อา
โอ้ทัดเทียม
อืม เราก็มีแล้ว
เนาะเสือ
สิเฒ่าอยู่บ้านบ่
ฮะถูกต้อง อ่ะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เลยนาทีแล้วไกล
กดใจกดแชร์ครับผม
อ่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับกับทีมงานครับผม
บ๊ายบาย
ขอให้นุกเกอร์มีความสุขหลายๆนะครับ ในคลิปนี้
ไม่ปีไม่ว่าม
ไว้ปีใหม่พร้อมอืม มีหากูเด้
ไม่ไม่มองหน้าอย่าง ไม่สุภาพไปเลยว่ามือนี่
พอไอ้มาปลูกมันไอ้มาปลูกมัน
เบิ่งผู้เฮ็ดลึงๆอยู่
พอได้น้องมามา ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมของนาย ออน ทัวร์ครับสวัสดีครับ
ครับ